วัสดีค่ะ
ซ้อมไปใส่ ซ้อมไปงานหยัง
งานแห่เทียนเขมราฐค่ะวันที่ยี่สิบนะคะ
ยี่สิบนะ
ยี่สิบพฤษภาอ๋อกรกฎาค่ะ
<laughs>
มีชมนางรำค่ะหกสิบชีวิตค่ะ
หกสิบชีวิตนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยย่อนแสง อ่า ซ้อมครับซ้อมซ้อมซ้อม น้องปวชครับน้องปวช อายได้หวานยิ้มเนี่ยโอ้ยยิ้มครับยิ้มยิ้มแม่ละครับต้องยิ้มนะครับ <laughs> ยิ้มจ้ายิ้ม จะไป แห่ แห่บุญเขาพรรษาเนาะ วันเดือนกรกฎาคมอยู่เขมราฐครับอำเภอเขมราฐ ไปร่วมขบวนแห่เพิ่นครับ อุ้ยงามหลายงามหลาย โอ้มีแปลขบวนพร้อมครับโอ้สุดยอดครับ อืม จะสิได้ไปเบิ่งน้ำเพิ่นบ่บุ วันหยุด <laughs> โอ้ โอ้จบพอดีครับพี่น้อง ตบมือสวด